คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปบัญชี Google นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ให้กับบัญชี Google ของเรา เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยค่ะ อย่างแรกเข้ามาที่แอป Google ปกติแล้วถ้าเราล็อกอินบัญชี Google ระบบจะโชว์โปรไฟล์ให้เราแบบนี้ ต่อมาให้เรามาที่รูปโปรไฟล์ของเรา ถ้าใครที่ไม่มีรูปโปรไฟล์ก็จะเป็นรูปคนที่เป็นเงาๆนะคะ ก็ให้คลิกเข้าไป เมื่อเข้ามาที่หน้าบัญชี Google ถ้าเรามีบัญชีหลายๆ บัญชีจะเห็นตัวสามเหลี่ยมหรือว่า dropdown ให้เรามาคลิกในส่วนตรงนี้ บัญชีต่างๆที่เราล็อกอินในบัญชี Google ก็จะปรากฏขึ้นมา ให้เรามาเลือกว่าเราต้องการที่จะเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ให้กับบัญชี Google บัญชีไหน ก็ให้มาเลือกที่บัญชีนั้น เมื่อเลือกได้แล้วบัญชีนั้นจะขึ้นอยู่หน้าบนสุดแบบนี้นะคะ เมื่อเราเลือกบัญชีที่ต้องการที่จะเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ได้เรียบร้อยแล้ว ให้เรามาเลือกที่จัดการบัญชี Google เมื่อเข้ามาที่หน้าบัญชี Google เราจะเห็นแถบในส่วนตรงนี้ สามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ ต่อมาให้เรามาเลือกที่ข้อมูลส่วนบุคคล ในส่วนหน้านี้ให้เราเลื่อนลงมา เราจะเห็นข้อมูลติดต่อของเรา ก็จะมีอีเมลนะคะ ที่เราใช้สำหรับเป็นอีเมลหลักแล้วก็อีเมลสำรอง ต่อมาก็จะเป็นโทรศัพท์ในส่วนตรงนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ ระบบก็จะบอกว่าเพิ่มโทรศัพท์สำหรับการกู้คืนเพื่อช่วยรักษาบัญชีให้ปลอดภัย ก็ให้เรามาแตะตรงนี้ ต่อมาให้เรามาเลือกที่เพิ่มเลยตรงนี้ค่ะ ต่อมาระบบจะให้เราป้อนหมายเลขโทรศัพท์ที่ต้องการนะคะ เมื่อเราป้อนหมายเลขโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วให้เรามาที่ถัดไป ให้เรามาเลือกรับรหัสยืนยันในส่วนตรงนี้ ระบบจะส่งรหัสยืนยันมาที่หมายเลขโทรศัพท์ของเรานะคะ ให้เรานำหมายเลขโทรศัพท์หกหลักมากรอกในส่วนของป้อนรหัสตรงนี้ เมื่อเราป้อนรหัสแล้วให้เรามาเลือกที่ยืนยันค่ะ จะเห็นว่าระบบได้เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ของเราในบัญชี Google แล้ว การเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ในส่วนตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นการเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ในบัญชีต่างๆ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของ Google เช่นกัน เช่น Gmail YouTube หรือว่า Play Store ค่ะ ให้เราย้อนออกไปนะคะ ย้อนออกไปเลยค่ะ ย้อนออกไปค่ะ เราจะเห็นข้อมูลติดต่อตรงนี้โทรศัพท์ของเราก็จะขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ เท่านี้ค่ะเราก็สามารถที่จะเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ให้กับบัญชี Google ของเราได้แล้ว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ